อบจ.สงขลาจัดอบรมทีมผู้ปฏิบัติการด้านการแพทย์ฉุกเฉินรุ่นที่ หนึ่ง มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานและดูแลรักษาครุภัณฑ์ทางการแพทย์ เน้นความปลอดภัยลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มงานบริการการแพทย์ฉุกเฉินกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานการแพทย์ฉุกเฉินและดูแลรักษาครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในรถพยาบาลรุ่นที่ หนึ่ง ภายใต้โครงการอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานระบบบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดสงขลา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานบริหารศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เพื่อให้ผู้ปฏิบัติการในระบบการแพทย์ฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีความรู้ด้านกฎหมาย พรบและแนวปฏิบัติการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ถูกต้อง มีระบบบำรุงรักษาครุภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการปฏิบัติงานและลดการชำรุดของเครื่องมือ กลุ่มเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สี่สิบ คน โดยมีการอบรมให้ความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยตามพรบจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลา เรื่องสิทธิและประโยชน์ที่ได้รับจากประกันภัยภาคบังคับ โดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาสงขลา และเรื่องการดูแลรักษารถพยาบาลและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา ในช่วงบ่ายเป็นการตรวจยานพาหนะรถพยาบาลฉุกเฉินและฝึกปฏิบัติความปลอดภัยของอุปกรณ์ทางการแพทย์ภายในรถ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา สำนักช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดอบรมทั้งหมด ห้า รุ่น ระหว่างวันที่ สาม มีนาคม ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา